เมื่อเพื่อนนักดนตรีหนุ่มสาว4คนหายเข้าไปในถ้ำบนภูเขาวายของมหาวิทยาลัยบริกแฮมยังสหรัฐอเมริกา เพื่อนที่อยู่หน้าปากถ้ำรู้ว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เขาจึงรีบแจ้งหน่วยกู้ภัยให้มาช่วยเหลือและค้นหา ข้อเท็จจริงที่น่าตกตะลึงจึงได้ถูกเปิดเผยขึ้น นี่คือเรื่องจริงเหตุการณ์จริงในถ้ำแห่งความตาย มหาวิทยาลัยบริกแฮมยังหรือ BYU เป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ตั้งอยู่ในเมืองโพรเวอร์ รัฐยูทาห์ ที่ด้านหลังของมหาวิทยาลัยแห่งนี้มีภูเขาขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของตัววายสีขาวอันโดดเด่น และเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยมานานนับร้อยปี Brigham Young University จึงถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Y ที่นี่เคยมีประเพณีที่เรียกกันว่าวัน Y Day เป็นวันที่เหล่านักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้จะพากันปีนขึ้นเขาเพื่อนำสีขาวขึ้นไปทาที่ตัว Y กันปีละครั้ง แต่ภายหลังได้ถูกยกเลิกไปเนื่องจากพื้นที่บนภูเขามีการสึกกร่อนอย่างมาก ทางมหาวิทยาลัยเกรงจะเกิดอันตรายขึ้น จึงได้ยกเลิกไปในที่สุด แต่การเดินป่าเพื่อขึ้นไปยังภูเขาแห่งนี้ก็ยังคงเป็นที่นิยมของเหล่านักศึกษาและผู้คนในชุมชนเสมอมา ในวันพุธที่ 17 สิงหาคม ปี 2005 กลุ่มเพื่อนนักดนตรีชายหญิง 5 คน ประกอบด้วยเจนนิเฟอร์ กิลเบิร์ต เบลค ดอนเนอร์ สกอต แมคโดนัลด์ แอเรียล ซิงเกิล และโจเซฟ เฟอร์กูสัน ได้นัดหมายและออกไปทานอาหารเย็นกันตามประสาเพื่อนฝูง พวกเขาได้พูดคุยกันในเรื่องต่างๆ อย่างสนุกสนาน จนถึงเรื่องของถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งบนภูเขาวายที่ชื่อว่าถ้ำกอลัม หรือมีฉายาว่าถ้ำแห่งความตาย ซึ่งได้ตั้งชื่อตามสัตว์ประหลาดที่น่าขนลุกจากเรื่อง The Lord of the Ring นั่นเอง ถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำที่คนในเมืองโพลเวอร์ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะรู้จักมากนัก แม้แต่เจ้าหน้าที่รัฐและทางมหาวิทยาลัยเองก็ตาม มีเพียงพวกบาลาฮัมสติแตกไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้จักและเคยเข้าไปสัมผัสมันอย่างใกล้ชิด เพราะมันเป็นถ้ำที่อยู่ใต้น้ำซึ่งเคยมีนักสำรวจถ้ำลงไปสำรวจมันมาบ้างแล้วจนพบว่าถ้ำกอลัมเป็นถ้ำที่ขนาดไม่ใหญ่นักที่ปากทางเข้าถ้ำกว้างเพียง1ฟุตสูง4ฟุตมีน้ำท่วมสูงประมาณข้อเท้าให้ได้ลุยไปในระยะทางยาว100ฟุตหรือประมาณ30เมตรเท่านั้น ซึ่งสามารถก้มตัวเดินและคลานเข้าไปได้ไม่ยากลำบากนัก และเมื่อไปจนถึงสุดปลายทางจะมีอุโมงค์น้ำขนาดเล็กกว้างเพียง18 คูณ 24 นิ้วอยู่ที่พื้นถ้ำ ให้ผู้กล้าท้าทายได้ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ซึ่งตรงนี้เองเป็นจุดที่ยากเข้าไปได้ไม่ง่ายนักเพราะหากต้องการไปต่อต้องดำน้ำลงไปในอุโมงค์นี้ซึ่งเป็นเส้นทางใต้น้ำแคบๆกว้างเพียง4ฟุตยาว15ฟุตที่เชื่อมต่อไปยังโถงเตี้ยๆอีกห้องหนึ่งที่อยู่ภายในสุดมีความกว้างเพียง3ฟุตสูง6ฟุต ซึ่งในโถงนี้จะมีน้ำท่วมไม่สูงมากนัก สามารถหยุดพักหายใจเพื่อดำน้ำกลับออกไปได้ นี่คือทั้งหมดที่จะได้พบในถ้ำกอลัมแห่งนี้ ในคืนนั้นเพื่อนทั้งห้าเกิดความคิดบารามที่จะดำน้ำเข้าไปในถ้ำด้วยความอยากรู้อยากเห็นและต้องการความตื่นเต้น โดยเจนนิเฟอร์เป็นเพียงคนเดียวที่เคยเข้าไปในถ้ำนั้นมาก่อนเธอจึงรับประกันกับเพื่อนๆถึงความสนุกตื่นเต้นและความปลอดภัยในการเดินทางครั้งนี้ เพียงแต่เธออาจไม่รู้ถึงข้อเท็จจริงบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่ภายในนั้นจนเมื่อเวลา 2:00 น.พวกเขาปีนภูเขาหวายขึ้นไปจนถึงยังปากทางเข้าถ้ำและพักผ่อนพูดคุยกันอย่างสนุกสนานอยู่ตรงนั้นสักพักในเวลาประมาณ 4:00 น.พวกเขาจึงตัดสินใจเข้าไปในถ้ำอย่างตื่นเต้น ทุกคนไม่มีอุปกรณ์อะไรมาเลยนอกจากไฟฉายอันเดียวต่างคนต่างมาตัวเปล่าใส่เพียงเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาและรองเท้าแตะเท่านั้นพวกเขาพกพามาเพียงทักษะการดำน้ำและว่ายน้ำที่แตกต่างกันไปของแต่ละคน ด้วยความเชื่อว่าพวกเขาสามารถดำน้ำในระยะ15ฟุตผ่านไปยังโถงถ้ำอีกฝั่งเพื่อหายใจและดูความอัศจรรย์ของถ้ำหินปูนแห่งนั้นแล้วออกมาได้อย่างปลอดภัยในเวลาไม่เกิน1ชั่วโมง เจนนิเฟอร์นำเข้าไปก่อนตามด้วยเบลค สกอต เอเรียล และโจเซฟ พวกเขาผ่านช่วงปากทางเข้าถ้ำส่วนแรกระยะ 100 เมตรไปได้อย่างสบายๆ จนมาถึงจุดที่เป็นอุโมงค์ใต้น้ำขนาดเล็ก โจเซฟซึ่งมีขนาดตัวใหญ่กว่าเพื่อน ลองพยายามดำลงไปดู แต่ปรากฏว่าเขาทำไม่ได้ เลยบอกเพื่อนๆว่าเขาขอรออยู่ด้านบนก็แล้วกัน ในขณะที่เพื่อนๆทั้งสี่พร้อมแล้วที่จะลงไปสำรวจถ้ำใต้น้ำอันน่าตื่นเต้น เมื่อทุกคนตามเจนนิเฟอร์ลงไปในอุโมงค์ใต้น้ำตามเส้นเชือกนำทางที่นักสำรวจได้เคยทำไว้ พวกเขาต้องพบกับน้ำที่เย็นเยือกอย่างคาดไม่ถึง แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับคนหนุ่มสาวอย่างพวกเขา มันจึงเป็นการเดินทางที่ไม่ลำบากมากนัก และสนุกตื่นเต้นอย่างที่เจนนิเฟอร์บอกไว้จริงๆ ถึงแม้เส้นทางจะคับแคบ แต่ทุกคนก็สามารถดำน้ำผ่านไปจนถึงโถงถ้ำเล็กๆ อีกฝั่งหนึ่งได้ ที่โถงถ้ำตรงนั้นเป็นจุดปลายสุดของถ้ำกอลัมแล้ว มันเป็นทางตัน มีน้ำท่วมสูงประมาณสะดือเท่านั้น ทำให้พวกเขาสามารถหยุดยืนและหายใจได้อีกครั้ง เพียงแต่มันค่อนข้างอึดอัด เพราะโถงถ้ำ มีเนื้อที่ว่างเพียงเล็กน้อย มันสูงประมาณ 6 ฟุต และกว้างเพียง 3 ฟุตเท่านั้น ทำให้การหายใจสำหรับคน 4 คนที่เข้าไปแออัดในนั้นเริ่มมีปัญหา พวกเขาเริ่มรู้สึกสยองและตกใจกับความอึดอัดจากการหายใจไม่ออก เพราะมันทั้งแคบและเตี้ย มีอากาศให้หายใจไม่มากนัก และนี่คือสิ่งที่เจนนิเฟอร์นึกไม่ถึงตั้งแต่แรก เพราะปริมาณออกซิเจนและอากาศภายในโถงถ้ำแคบๆนั้น มันเต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการย่อยสลายของดิน หินปูน และอินทรีย์วัตถุต่างๆ ที่ทำปฏิกิริยากับน้ำในถ้ำ ทำให้อากาศมีสัดส่วนของออกซิเจนอยู่น้อย และเมื่อมีคนแออัดเข้าไปอยู่ร่วมกันมากถึง 4 คน ทุกคนแย่งกันหายใจต่างคนต่างระบายเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากขึ้นมากขึ้น มันจึงเป็นการเพิ่มปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในถ้ำให้สูงขึ้นไปอีก ในขณะที่ออกซิเจนเริ่มน้อยลงไปทุกที เมื่ออาการตื่นตระหนกเริ่มเกิดขึ้น จากความสนุกเริ่มกลายเป็นความสยอง เจนนิเฟอร์จึงรีบดำน้ำเพื่อพาเพื่อนๆกลับออกไป เจนนิเฟอร์สูดหายใจเข้าปอดอย่างเต็มที่ แล้วดำน้ำลงไปทันที เธอไม่รู้เลยว่าอากาศที่เธอหายใจเข้าไปนั้น มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่มากขนาดไหน ทำให้ความสามารถในการดำน้ำของเธอลดลงทันที เธอพยายามกลั้นหายใจและกลับไปยังทางเก่าที่เข้ามาแต่ยังไม่ทันถึงทางออกเธอก็หมดสติเสียก่อนในที่สุดเธอจึงจมน้ำเสียชีวิตติดอยู่ในช่องแคบๆตรงนั้นซึ่งเป็นช่องทางเดียวที่จะออกจากอุโมงค์ในถ้ำนั้นไปได้ หลังจากนั้นไม่เกิน60วินาทีแอเรียลก็กลั้นหายใจและดำน้ำตามออกไปโดยเธอไม่รู้เลยว่าเพื่อนของเธอได้ลอยน้ำตายปิดทางเข้าออกอยู่ตรงรูเล็กๆตรงนั้นแล้ว เมื่อเธอเอื้อมมือไปข้างหน้าเพื่อคลำหาเชือกและทางออกเธอต้องตกใจสุดขีดเมื่อเธอคลำเจอขาเพื่อนขวางอยู่ข้างหน้าเธอรู้ได้ทันทีว่ามีอะไรผิดปกติอย่างแน่นอน เธอพยายามดันเจนนิเฟอร์ออกไปเพื่อให้เธอมีช่องไปต่อได้แต่กลับกลายเป็นว่าศพของเจนนิเฟอร์ยิงไปติดคาทางออกมากขึ้นไปอีก แอเรียลไม่สามารถออกไปได้เธอจึงจมน้ำเสียชีวิตไปอีกคนและเช่นเดียวกันเบลกเป็นคนต่อไปที่จะออกมาเขาดำน้ำออกมาได้เพียงไม่นานเขาก็มาติดศพของเพื่อนสาวทั้งสองเขาพยายามดิ้นรนดันศพทั้งสองออกไปแต่ก็ไร้ผลเพราะความคับแคบของพื้นที่ สุดท้ายเบลกก็กลายเป็นศพจมน้ำไปอีกหนึ่งศพและสกอตก็เป็นคนสุดท้ายที่ดำน้ำตามไปและเขาก็ต้องติดตายอยู่ตรงนั้นอย่างช้าๆจากการขาดอากาศหายใจเช่นเดียวกับเพื่อนๆที่นั่นจึงกลายเป็นหลุมศพใต้น้ำสำหรับเพื่อนทั้งสี่ในที่สุด สำหรับโจเซฟเฟอร์กูสันที่ไม่ได้ลงไปกับเพื่อนๆด้วยเขาเฝ้ารออยู่ตรงปากทางเข้าถ้ำนานกว่าชั่วโมงก็ไม่เห็นความเคลื่อนไหวใดๆจากคำบอกเล่าของเจนนิเฟอร์มันไม่น่าจะใช้เวลานานขนาดนั้นแต่ทำไมพวกเขายังไม่ออกมาเขาชักกังวล จนเวลาประมาณ 6:30 น.เขาจึงรีบโทรศัพท์แจ้งเพื่อนคนอื่นๆรวมทั้งตำรวจและกู้ภัย เมื่อตำรวจและกู้ภัยมาถึงสิ่งแรกที่พวกเขาทำคือการใส่อากาศเข้าไปภายในถ้ำก่อน และค่อยๆสูบน้ำออกมาและเมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มเข้าไปภายในถ้ำพวกเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบศพผู้หญิงสองคนและชายสองคนค่อยๆลอยออกมาลอยออกมาอย่างน่าอนาถโดยทุกศพหันหน้ามาทางเดียวกันทั้งหมดคือในช่องทางออก จากรูปคดีและการชันสูตรพลิกศพเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าทุกคนไม่มีสารเสพติดในร่างกายพวกเขาเสียชีวิตจากการจมน้ำและขาดอากาศหายใจ นักกู้ภัยคริสลีดได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ว่าผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เชื่อว่าเหตุสลดเกิดขึ้นเนื่องจากการขาดออกซิเจนซึ่งทั้ง4คนพยายามดิ้นรนว่ายน้ำกลับออกมาจากอุโมงค์ที่มืดมิดและพวกเขาอาจจะหมดสติไปก่อนที่จะถึงทางออกโดยมีศพของเพื่อนคนแรกขวางทางออกอยู่ทำให้ทุกคนไม่สามารถออกมาได้มันเหมือนการถูกนำไปยัดใส่ไว้ในท้ายรถเมื่อปิดประตูลงมันก็แทบจะไม่มีอากาศหายใจอีกเลย หากไม่ได้ออกมาอย่างทันท่วงทีก็อาจจะเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจได้การเข้าไปในถ้ำแบบนี้สำหรับมืออาชีพแล้วถังออกซิเจนเป็นอุปกรณ์สำคัญอย่างหนึ่งเลยทีเดียว แต่สำหรับหนุ่มสาวทั้งสี่ที่ไปตัวเปล่าแบบนี้มันจึงเป็นการฆ่าตัวตายนี่เอง หลังจากการกู้ศพหนุ่มสาวทั้งสี่ออกมาแล้วทางการและทางมหาวิทยาลัยจึงสั่งให้มีการปิดตายถ้ำกอลัมแห่งนี้ด้วยคอนกรีตเพื่อไม่ให้มีใครต้องเข้าไปตายในถ้ำแห่งนี้อีกปิดตำนานถ้ำแห่งความตายบนภูเขาวายแห่งมหาวิทยาลัยบริกแฮมยังในที่สุด หากชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตกันด้วยนะครับท่านจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีคลิปใหม่ๆออกมา ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ